สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง notpresent นะครับวันนี้พี่น็อตกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เป็นโควิดนะครับก็หายแล้วนะครับและตอนนั้นก็พยายามที่จะปั้น Grab อยู่นะครับแต่พอดีดันติดโควิดซะก่อนนะครับก็เลยหยุดชะงักไปในเรื่องการปั้นเลื่อนระดับนะครับตอนนี้พี่น็อตก็หายแล้วนะครับแล้วก็ออกมาวิ่ง Grab ได้ประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับอ่าก็คือสถานการณ์ของ จี บี ก็คืองานเนี่ยจะเด้งน้อยกว่าปกตินะครับวันนี้พี่น็อตก็เลยคิดว่าเป็นวันที่อยากจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าพี่น็อตเนี่ยใช้ การทำงานยังไงนะครับในการเป็น จี บี นะครับใช้ความอดทนยังไงนะครับในการที่จะเลื่อนสู่ระดับ GrabFood Hybrid นะครับพี่น็อตอยากเป็นไฮบริดแค่นี้พอนะครับเพราะว่าจะได้มีเวลาไปวิ่งแอปอื่นบ้างนะครับตอนนี้พี่น็อตก็ยังทุ่มเทให้ Grab อยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่า ขี้เกียจกด นะครับขี้เกียจกดรับงานนะครับมันเบื่อเบื่อไงไม่รู้นะครับรู้สึกเหมือนว่าเวลาที่เราวิ่งไปนะครับแล้วเราไปส่งงานเสร็จปุ๊บอะไรวะต้องกลับมากดอีกแล้วนะครับพี่น็อตก็เลยคิดว่าพี่น็อตอยากจะวิ่งอะไรที่มันมีงานเด้งเข้าตัวเองนะครับก็เลยวิ่ง Grab ดีกว่านะครับตอนนี้พี่น็อตกลับมาวิ่ง Grab เนี่ยพี่น็อตประทับใจอะไรหลายๆอย่างใน Grab นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมอาหาร พี่น็อตได้ไปส่งงานนะครับที่แถวลาดพร้าวนะครับแล้วก็เป็นฝรั่งไง สรุปว่าติดต่อกันไม่ได้นะครับเป็นงานเงินสด เค เอฟ ซี ด้วยนะครับพี่น็อตก็เลย ทำการเคลมนะครับเชื่อไหมครับว่าเงินเข้าภายในสองนาทีนะครับเงินค่าเคลมอาหารของพี่น็อต ถือว่าประทับใจหลายๆอย่างนะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะนะครับแล้วก็เรื่องประกันอุบัติเหตุอีกนะครับที่มีแบบให้ไรเดอร์ตลอดเลยนะครับแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุเพิ่มเติมเสริมเข้าไปอีกนะครับทำให้ไรเดอร์เข้าถึงประกันได้ง่ายอีกนะครับเวลาที่พี่น็อตตำหนินะครับเวลาที่พี่น็อตบอกว่ามันไม่ดีก็ไม่ดีนะครับแต่เวลาที่ชมถึงคราวก็ต้องชมบ้างแล้วนะครับสำหรับแอป Grab นะครับเดี๋ยววันนี้เป็นเวลาตอนบ่ายสามโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับพี่น็อตก็ออกมาวิ่ง Grab อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้วิ่งได้เจ็ดวันและงานก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับ จี บี นะครับพี่น็อตพยายามจะทำให้ เอ ไอ จดจำในการทำงานนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกและก็ลมแรงนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนะครับพี่น็อตก็เลยหาแอบร่มอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเริ่ม วิ่ง Grab ให้ดูนะครับ วันนี้พี่น็อตเตรียมตัวมาขอโทษทุกคนด้วยนะวันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเตรียมตัวยังไงนะครับในช่วงหน้าฝน <laughs> นี่นะครับทุกคนขอโทษนะครับ ใส่รองเท้าครับแต่ว่าใส่รองเท้าหุ้มส้นนะครับแต่ว่าพี่น็อตอะ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ถุงเท้าเพราะว่ายังไงถุงเท้าก็เปียกแน่ๆเพราะว่าฝนจะลงอย่างอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็มีเสื้อกันฝนที่เตรียมมานะครับนี่ นี่นะครับเสื้อกันฝนที่เตรียมมาแล้วก็มีเสื้อกันฝนของ Grab ด้วยที่เตรียมมานะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีขายใน Grab Shop แล้วนะครับเป็นเสื้อกันฝนของ Grab นะครับ นี่ <coughs> นะครับเดี๋ยววันนี้พี่น็อตก็จะลุยนะครับลุยให้ดูเลยทุกงานนะว่าจะเป็นไงขอให้งานเด้งนะครับก็จะพยายามรับและก็ไปให้หมดด้วยนะครับและที่สำคัญนะมีโปรก้อนด้วยของ Grab เออเป็นโปรก้อนแบบว่า วิ่งครบหกสิบงานได้ หนึ่งพัน อะโอ้โหพี่น็อตแม่งโคตรชอบเลย <laughs> ตรงเนี้ยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเปิดรับงานกันครับ โอ้โหฮัลโหลครับทุกคนตอนนี้ผ่านไปห้าสิบนาทีนะครับเพิ่งได้งานนะครับเป็นงานตัวแรกของพี่น็อตในวันนี้นะครับก็คืองาน เค เอฟ ซี The Red Area นะครับแต่ดูเส้นทางที่ที่มานะครับนี่เลยก็จะมี น้ำท่วมขังอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ทางเดินตรงนี้ก็ มันไปไม่ได้นะครับน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมนะทางเดินก็เลยเอารถจอดไว้บริเวณนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปเอา เค เอฟ ซี นะครับ วันนี้มันไม่มีงานจริงๆงานมันน้อยมันเป็นช่วงวันที่ยี่สิบ นะครับเป็นช่วงแบบ ใกล้ๆก้ำๆกึ่งๆกับเงินเดือนจะออกนะครับมันก็เลย เป็นประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะใน heat map เนี่ยแบบมันซีดๆเลยนะครับแทบจะไม่มีงานเลยนะครับเราก็ต้องเอานะพี่น็อตได้งานแบด เค เอฟ ซี The Rest Area นะครับแล้วก็แบดกับ The Mall งามวงวาน <laughs> คนละที่เลยนะนี่ ดูเส้นทาง โอ้โหแต่ก่อนน้ำท่วมเลยนะเมื่อวานนี้นะครับพี่น็อตก็เลยต้อง ไม่ได้ใส่ถุงเท้ามาเลยนะ พอดีเตรียมพร้อมกับการฝนตกนะครับโอ้โหมันเละมากเลย นะครับเนี่ย วันนั้นเนี่ยมันเลยจุ่มลงตรงนี้เลยเท้าเนี่ย นะครับ โอ้ย นะ เนี่ยคือชีวิต จี บี ที่แสนจะอดทนนะครับเดี๋ยวพอพี่น็อตเป็นไฮบริดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะออกไปแอคข้างนอกให้ดู <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับเดี๋ยวไปรับงานกันครับ นั่งก่อน โอเคครับตอนนี้ มารับงานที่สองนะครับเป็นงานแบดนะพี่น็อตก็ได้งานแบดที่เดอะมอลล์ นะครับงามวงวานนะครับ มันก็ แบดไกลนะครับแต่ว่าส่งใกล้ อ่าส่งใกล้ก็คือ จุดสามกับจุดสี่อ่ะมันอยู่ในระยะที่ใกล้เคียงกันอันนี้ก็พอรับได้นะครับ เที่ยวนี้รวมกันทั้งแบดด้วยนะได้หนึ่งร้อยสามสิบบาทว้าถือว่าเยอะกว่าต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดกว่าจะได้หนึ่งร้อยสามสิบบาทเนี่ยโอ้ย เหนื่อย นะครับเหนื่อยเห็นใจพี่น้องไรเดอร์ต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็ ต้องลุยๆอย่างเงี้ยครับเป็นไรเดอร์ นะงานสบายมันไม่มีจริงหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตของ จี บี อ่ะ นะครับกว่ามันจะมาเป็นไฮบริดเป็นแชมเปี้ยนกันได้เนี่ย ในฤดูกาลแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับวันนี้พี่น็อตก็เลยมาถ่ายทอดให้ดูนะเดี๋ยวไปรับออเดอร์กันที่เดอะมอลล์ครับ ใช่ครับสามสี่แปดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใช่โอเคตอนนี้เป็นงานที่สองนะครับ ไม่ใช่สิเป็นงานที่สามอ่าถ้ารวมแบดด้วยนะครับ อันนี้เป็นงานที่สามถ่ายรูปนะครับทุกคน นะ น้องๆมือใหม่พยายามถ่ายให้เห็นทั้งเสื้อและกระเป๋านะครับจะดีที่สุด นะครับถ่ายให้เห็นทั้งเสื้อและกระเป๋านะ ดีที่สุดนะครับเราจะมีโอกาสได้รับโปรก้อนด้วยอ่า นะครับมีโอกาสได้รับโปรด้วยนะ อ่าต้องแหวกกระเป๋าหน่อยนึง ใหญ่เกินนะ โอเคเรียบร้อย สามสองหก เสร็จหรือยังนะโอเคเสร็จแล้ว สามสองหก สองถุง สามสองหกครับ ครับ
เลขตรงเนาะ
ครับเลขตรงครับขอบคุณครับ อ่า จี เอฟ สามสองหก โอเค งามวงวานสามสิบเจ็ด let's go สองร้อยห้าทับแปดสิบเก้า เอ กลางกลางซอย สวัสดีครับจากแกร็บนะครับ
เออ ค่ะ
ครับผมเข้ามาในซอยแล้วครับอยู่ตรงกลางซอยอะครับ
ค่ะ อยู่ตรงกลางซอยค่ะ มีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ปะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีคนออกไปรับค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เจ๊ สวัสดีครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ อ่าโอเคครับทุกคนฮัลโหลตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบสามนาทีนะครับพี่น็อตก็ได้งานอีกแล้วนะครับนี่เลยอันนี้น่าจะเป็นงานที่ห้านะครับแล้วก็มีแบทเข้ามาอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นงานที่หกนะครับก็อยู่แถวงามวงวานนะครับงามวงวานสี่สิบสามนะครับมาส่งปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยโอ้โหโคตรโชคดีเลยถือว่าได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ GrabFood ครับเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวรับอาหารก่อนดีกว่าครับ ฮัลโหลครับทุกคนตอนนี้เป็นช่วง โรงเรียนเปิดเทอมนะครับก็จะมี รถที่ติดมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับก็ต้องขับขี่กันด้วยระมัดความระมัดระวังนะระวังเด็กๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะรีบไป ทำแต่เงินเอาแต่ออเดอร์นะครับเพราะว่าชีวิตคนก็สำคัญเหมือนกัน นะครับอันนี้ฝากเตือนกันไว้ด้วยความหวังดีนะครับขับขี่กันดูด้วยนะครับระมัดระวังนะรถมันเยอะครับช่วงเปิดเทอม เอาละครับ ตึกสิบสามไม่มีเลข อืม <coughs> ตึกสิบสามพี่ครับอันนี้ใช่ตึกสิบสามไหมครับ
ครับอาคารสิบสามครับ
ครับขอบคุณครับโอ้ไปไงเนี่ยเนาะ เอาแล้วไง ออฟโรดแล้วไง สวัสดีครับ เอส แอนด์ พี ครับ แก๊ปครับ
พี่แป๊บนึงนะ หนูเหมือนทำตังตกพี่แป๊บนึงนะ
ครับครับโอนได้นะครับ อ่ะโอเค ส่งเรียบร้อยเป็นไปได้ด้วยดีครับลูกค้าหาตังเจอพอดี <laughs> อ่าต่อมาบุหมู่บ้านบุราซีริ อ่า โอเค กดออกซะหน่อย แก๊ปครับ ครับผม ไม่ต้องจ่ายเงินครับสแตมป์ยังไงอะครับ อ๋อผมเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ครับขอบคุณครับ อ่า เรียบร้อยสวยงาม อ่าฮัลโหลครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสองนาทีนะครับ ตรงโน้นไม่ต้องพูดถึง <laughs> นู่นตอนนี้พี่น็อตอยู่ตรงที่วัดบัวขวัญนะครับพระอารามหลวงเลยนะอันนี้นะครับพี่น็อตก็มาแวะอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ฝนมาแล้วนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะ ทำให้กล้องพี่น็อตเปียกแน่นอนนะครับก็เลยต้องปิดรายการเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับทำไปได้โอ้หกงานนะครับหกงานนะครับสองร้อยหกสิบสามบาทนะครับก็ถือว่างานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากตอนนั้นที่พี่น็อตทำเมื่อครั้งก่อนนะครับก็คือ จี บี ที่ทรมาน <laughs> ใช่ไหมอ่าแต่ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ ไอ เริ่มจดจำการทำงานของพี่น็อตนะครับแล้วก็มีระบบงานแบทเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออมันพอจะมีงานเข้ามาบ้างนะครับถึงแม้ว่างานแมสงานแบทเนี่ยจะเป็นงานที่ค่อนข้างราคาถูกนะครับงานที่สองเนี่ยมันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับแต่พี่น็อตแนะนำว่า จี บี มือใหม่หรือว่า จี บี ต่างๆนะครับที่ตกมาเป็น จี บี เนี่ยควรจะรับไว้ก่อนนะครับแต่พอเมื่อพี่น็อตขึ้นเป็นไฮบริดแล้วนะครับพี่น็อตกะไว้ว่าน่าจะปิดงานแบดลงไปก็วันนี้ก็มาขับแก๊ปให้ดูนะครับก็ถือว่างานค่อนข้างโอเคแล้วก็ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับเส้นทางสู่ไฮบริดนะครับของพี่น็อตก็ยังสามารถติดตามรับชมในตอนต่อไปได้นะครับพี่น็อตก็ใช้สูตรเดิมครับแก๊ปมือใหม่งานไม่เด้งทำอย่างไรนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปของพี่น็อตนะครับที่ทำไว้เมื่อประมาณสักปีสองปีที่แล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาวิ่งให้ดูแล้วนะ Grab นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นแอปหนึ่งที่สนุกนะครับเวลาที่งานมันเด้งตลอดทีๆเนี่ยนะครับและพี่น้อยก็เชื่อมั่นว่านะครับน้องๆทุกคนนะครับที่เป็น จี บี อยู่ในตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะงานมันไม่ค่อยเด้งนะครับขอให้ทุกคนอดทนรอนะครับอดทนรอไปรับงานยากง่ายยังไงอย่าเพิ่งบ่นนะครับใจแข็งเข้าไว้นะครับแล้วมันจะดีขึ้นเองนะครับพี่น็อตเคยเป็นมาแล้วนะครับเคยทำมาแล้วนะและพี่น็อตก็เข้าใจจุดนี้ดีเข้าใจทุกคนดีในความรู้สึกนะครับพี่น็อตขอเป็นพลังใจดีๆให้กับพี่น้องไรเดอร์นะครับทุกค่ายนะครับรวมถึงพี่น้องไรเดอร์ Grab ที่เป็นยศ จี บี ด้วยนะครับรู้เลยว่าน้องๆนะครับพี่ๆสู้กันมากแค่ไหนพี่น็อตเข้าใจดีนะครับวันนี้นะครับก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น็อตก็ต้องใส่เสื้อกันฝนวิ่งงานต่อไปนะครับเพราะว่าอยากจะให้รับงานโปรก้อนให้ครบหกสิบงานนะครับตอนนี้เหลืออีกไม่กี่งานนะครับแหมหวานเจี๊ยบเลยนะได้ตั้งพันหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่น็อตด้วยนะครับวันนี้ จี บี ที่ทรมานตอนนี้ขึ้นมาดีขึ้นแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ